เช้าก่อนไปทำงานนะคะ เอาดอกไม้สวยๆมาให้ดูค่ะ แล้วนี่ก็ต้นกล้าของดาวเรือง เดี๋ยวค่อยปลูกในกระถางสวยๆนะคะ แล้วก็ต้นกล้าของบานชื่นค่ะ ดอกบานชื่น นี่ก็ต้นน้อยหน่านะคะ เพาะไว้ กำลังจะปลูกได้แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ พี่ก็ต้องทำงานแต่เช้าเลย แล้วก็จะมาคุยให้ฟังว่าวันนี้ทำงานอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็มีการ อ่าพิจารณาผลโครงการ การก่อสร้างท่อระบายน้ำและผิวจราจรนะคะ พี่ก็ตามมาสามโครงการแล้วค่ะ วันไอวันนี้เป็นโครงการที่สามนะคะ อาทิตย์นี้สองอาทิตย์นี้ก็ อาทิตย์นี้สองสามโครงการค่ะ อาทิตย์ที่แล้วหนึ่งโครงการ ก็ต้องให้เสร็จในวันศุกร์นี้นะคะ จะได้ส่งในวันจันทร์
พี่มาลีปั๊มได้ไหม
เจ๊แดงอ่ะ ทุกคนยุ่งมากค่ะ ยุ่งกันทั้งมาก คุยคุยกันแต่เรื่องงาน มีแต่เรื่องงาน เทศบาลที่มีงบประมาณเยอะๆนะคะ ก็พนักงานจะมีงานเยอะมากค่ะ ต้องทำ โอ ทีด้วย ต้องทำ ไม่นั้นงานจะไม่เสร็จ วันนี้ก็ หนึ่งโครงการ ประมูลราคาค่ะ นี่ค่ะ เอกสารหนึ่งโครงการนะคะ หนึ่งโครงการที่จะต้องทำ
แต่ว่าเขาก็ถือว่าเราก็ได้ของราคา
เดี๋ยวก็มาร่างหนังสือกันนะคะ เราต้องร่างหนังสือ สรุป การเปิดซองค่ะ
บ้านไม่ออกเดี่ยวงงมากเลย บ้านใส่ตั้งแต่วันแรก
ทำงานก่อนนะคะ เรามาร่างหนังสือกันนะคะ เพราะว่านะร่างหนังสือในการเปิดซอง โดยอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือ หรือว่าการทำใน ในคอมพิวเตอร์นะคะ e-bidding แต่เราก็ต้องมาร่างสรุปที่เราเปิดซองออกมานะคะ เราจะร่างในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าคอมพิวเตอร์เรามีน้อย เราก็มาร่างในเอกสารข้างนอกก่อน แล้วก็ให้อ่าน้องเขาพิมพ์ให้ค่ะ คนที่เขาเก่งทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ พี่ก็พิมพ์ได้ค่ะ แต่ก็ช้าหน่อยนึง เพราะเราไม่ได้ทำประจำ คือการที่มีคนที่มีทำเก่งอยู่แล้ว งานเราจะได้เสร็จเร็วค่ะ วันนี้ก็หนึ่งวันพอดีนะคะ ตั้งแต่การเปิดโหลดออกมา
อัตราการจ้างท่อระบายน้ำ
จากคอมพิวเตอร์พี่ก็ไปโหลดมาเองนะคะ
และระบายน้ำ
โหลดมาเสร็จก็
ท่อระบายน้ำ
มาเปิดดูว่าใคร
ถนน แสงอิน
สอบราคาได้ค่ะ ใครคนยื่นได้ราคาคนที่หนึ่ง
ถนน แสง
แล้วก็มาสรุป แล้วก็
เชื่อม
ไปพิมพ์เสนอเพื่อให้กรรมการทุกคน
ถนน
ได้ดู
ท่อระบายน้ำ
และก็ จากนั้นก็เสนอ
และ
ให้พัสดุเพื่อทำการจ้างต่อไปค่ะ นี่คือหน้าที่ของคณะกรรมการเปิดซองนะคะ
ผิวจราจร
พิจารณาผล คณะกรรมการพิจารณาผลนะคะ อา อาทิตย์นี้พี่ก็ตามไปสามโครงการค่ะ
เชื่อม
อาทิตย์ที่แล้วหนึ่งโครงการ สองอาทิตย์ก็สี่โครงการค่ะ คือทำให้งานเรายุ่งมาก และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ กรรมการแต่ละคนก็ไม่ว่างจะเซ็น
สี
เราต้องรออีก
สี ด้วยวิธ
มันเลยทำให้งานช้าและก็งานยุ่ง
ี
แต่เราต้องทำให้เสร็จตามกำหนดตามระเบียบที่ตั้งไว้นะคะ ซึ่งทำให้เราเป็นกังวลมาก บางครั้งเราจะออกไปธุระที่อื่นก็ไม่ได้ เพราะต้องรอว่ากรรมการมาแล้วก็ต้องชี้แจงกัน มาคุยกันประชุมกันว่าได้ไหม เอกสารครบไหม อ่า การคิดเปอร์เซ็นต์คิดคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันก็ต้องดูแลกันอย่างละเอียดมาก
เลขที่สิบเก้า สองห้าหกสี่
จึงทำให้พี่ไม่ค่อยมีเวลาช่วงที่เปิดซองนะคะ
ลงที่
ทำ e-bidding
เลขที่เป็นสอง
อะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องนั่งอยู่สำนักงาน
สอง
ตลอดเวลา
สี่
เพื่อจะทำงานให้เสร็จลุล่วงไป
ได้ดำเนิน
แล้วก็จะ สบาย วันนี้วันศุกร์พี่ทำโครงการทั้งหมดตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนามานะคะ พี่ก็ทำไปได้สี่โครงการ วันศุกร์นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วันจันทร์ก็จะเอาเอกสารไปส่ง
ได้ดำเนิน
ไปเสนอต่อปลัดเทศบาลแล้วก็นำส่งพัสดุต่อไปค่ะ วันนี้พี่ก็มีคลิปกันแค่นี้นะคะ จะมาคุยให้ฟังว่างานของพี่แต่ละวันมันยุ่งยากแค่ไหน
เมื่อวันที่
บางวันก็ไม่มีงานยุ่งอะไร
ขอ
งานประจำก็ไม่ยุ่งยากอะไร เพราะเราวางแผนในการทำงาน
กำหนด
ไว้เยอะแล้วนะคะ
ขอรับ
แล้วงานเราก็ไม่มีปัญหาอะไร
ซื้อ ประมาณก่อนนะคะ
แต่มีงานนอก
อ่ามีอีกเยอะค่ะ
ก็ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะงานก็เรียกว่าไม่ใช่งานประจำ
ก็ให้มาดูการทำงาน ที่สำนักงานนะคะ พี่มีงาน อ่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาจนถึงวันนี้ก็วันที่สิบสองแล้วนะคะ งานจะสิ้นสุดในวันที่สิบห้านะคะ ก็ครึ่งเดือนพอดีค่ะ งานที่เร่งรีบเร่งรัดคือเป็นงาน เป็นงานที่ อืม ถือว่าเป็นงาน งานนอกค่ะ งานที่ไม่ใช่เป็นงานประจำตามตำแหน่งนะคะ มันเป็นงานที่เราต้องทำ เราเป็นคณะกรรมการ ที่จะต้องทำค่ะ เนื่องจากเทศบาลมีงบประมาณเยอะ เราจึง มีงานเยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็มาเจอกันอีกค่ะ ประมาณก่อนนะคะ